ก็จะไปทำคอนเทนต์หน่อยนะคะ
หรอ
ไปแขวนโคมที่
หรอ ไปแขวนกับใคร
เดี๋ยวขอนัด เพื่อนสนิทนะฮะเพื่อนสนิทก่อน
อ๋อ number one
เพื่อนสนิท number one ก่อนนะคะว่าชวนกันไปแขวนโคม แต่ที่เราก็มีนะคะ
อือหือ อ่าใช่ใช
ของศูน่ย์อนุรักษ์ช้างไทยของเราก็มีนะคะ เป็นอะไรนะชื่องาน
ขี่ช้างแขวนโคมขอพรก่อน
แขวนคอ
<laughs> ขี่คอแขวนโคมของช้างไม่ใช่
ไม่ใช่ขี่ช้างแขวนโคมขอพร
แขวน โคม กอดช้าง
กอดช้าง
อ่าปั๊มอ่า
ขี่ช้างแขวนโคม
ขอพรกอดช้าง
ขอพรกอดช้างนะคะซึ่งตอนนี้เริ่มจัดสถานที่แล้วนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าลานแขวนโคมของเราจะอยู่ บริเวณใกล้ๆกับพระชัยบดีศรีโคชบาล
ฮะ
ซึ่งก็สามารถไปสักการะขอพรได้นะคะขี่ควานแขวนโคม
ขี่ไข่ก่อนอ๋อ ตัวบอขี่ควานแขนโคมเนี่ย
ขี่น่าจะขี่ไม่ถึงหรือเปล่าไอ้ไม่
นะคะ
ห้อยไม่ถึง
ก็ตอนนี้จัดสถานที่แล้วรู้สึกว่าอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มเปิดแล้วนะคะในส่วนของกิจกรรมของทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเนาะแต่ทางของลำพูนอ่ะเห็นว่าเริ่มแล้วด้วยนะคะหญิงก็ว่าจะไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ของลำพูนนี่เหมือนเป็นประเพณีทุกปีใช่ไหมคะของมีทุกปีเนาะแล้วก็ของทางเรานี่ก็
ใช่ใช่ใช่
ปีที่แล้วนะคะเริ่มปีที่แล้ว
คันเริ่มปีที่แล้ว ปีนี้มีประกวดด้วยประกวดร้องเพลงให้
เอาเหรอ
ใช่วันนี้ฮะ งานในการงานหยีเปงในการของศูนย์จ้างเขาอ่ะ
รอเดี๋ยวจะซ้อมคอก่อน
เขามีประกวดร้องเพลงนะเงินรางวัลมูลค่า10 ล้านรูปีค่ะ ใครอยากห้องแต่กะไม่เนาะเนาะ
สกุล เดี๋ยวตัวจะร้องเพลงกันอะเอาห้องแฮม
เอาห้องไหนห้องเอา ห้องดังๆห้องดังเดี๋ยวจะปาไปห้องเพลงพุ่น
เออเปิดบอกจะฮ้องเพลงดิ
เดี๋ยวปา อันศักดิ์สุรินทร์ไปประกวดห้องเพลง
เออได้ยินว่าจะฮ้องเพลงอ่ะแฮมอ่ะแฮม
ใครห้องเพลงได้เปิ่น
เออเดี๋ยวจะเอาไม้ฮะ
ใครประกวดอะไร ห้องเลยห้องเลยอ่ะห้องแหมวะ
เอาเพลงอย่าง
เทสเสียงก่อนเอาเพลงอย่าง
เทสเสียงอ่ะ
อ่ะแหม
เอาเพลงอย่างแฮมอ่ะยื่นไม้ให้เลยเอาไปเลยไม้ เอาไป ร้องเพลงเลย เล็งอยู่
เลี้ยงอยู่พอหน้าไข่ออกไปดิ้นพอหน้าไข่ออกคือตาย
ดึงอยู่ นี่ไม้บัจเจ้ขนมใคร นี่ไม่ใช่ขนม
ฮะ ฮะ ปุ่นไหนพอไปตังปุ่นไหนปุ่นมาทายหบตัวอ่ะ
เออ
ปุ่นไหนหบตัวปุ่นไหนพอปุ่นไหน
อยากร้องเพลง
ฮะ
อยากร้องเพลงทุกบอกอยากร้องเพลง
ใครอยากห้องเพลงกันเดี๋ยวห้องเพลงอ่ะห้องเพลงจะกันแป๊ะห้องเพลงดีอ่ะ
ร้องเพลงช้างเพลงช้างเริ่มแรกมีช้างกี่ตัวคะ
มีกี่ตัวมีขา
เออเพลงช้างเริ่มแรกมีช้างกี่ตัว
มาหัว ช่าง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 ห้าตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวร้องเนาะ
โอ้ยสวยจังเลยพักงวง
โอ
แน่
หกนี่หก
้
หันไปตาพูดนะปจะทายหูบตัวอ่ะ
ไอ้หก
ฮะ
ไอ้หกไงหกสี่
ที่ผ่านมานี่
อ่า
ห้องเพลงอย่างดี พอหัวจะเป็นประกวดห้องเพลงกันใครห้องตัวไหน
เออ
ใส่มัน
อยากร้องเพลง
ลมเลย
ใส่มาเป็นชุดเลยอะสามช่าเลยอะ จะเอาเพลงอะไร
น้องเขาถามอะไรอ่ะ
หืมเออล่าสุดเนี่ยมีน้องมีคลิปที่แฟนเพจนะคะน้องน้อง
ฮะ
มาเรียกมุทุมุทุ มุทุก็ตอบว่าอ้าว
อย่างนี้นะเนาะ
ใช่ลูกคุณเก๋นะลูกคุณเก๋
อือหือ
อืม เสียงน้องน่ารักนะเธอครับ ผู้กำลังควงงวงอยู่ไปคงเตียง
ควงงวง
ควงงวงอีกละ
เป็นคงจริงเหรอ
ชอบควงงวง หมดไปแล้วเทศกาลจีนหมดไปแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเป็นอะไรนะฮาโลวีน
นั่น อือหือ สิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
สิ้นเดือนเป็นฮาโลวีน
แต่ศุกร์13ผ่านมาแล้วนะ
ฮาโลวีนล้านนาผ่านไปเลย
ไม่ศุกร์13อ่ะศุกร์13ที่ผ่านมาศุกร์13แต่12เปงผ่านมานานแล้ว
อ๋อ อืมอืมอืม
แต่สิ้นเดือนนี้เป็นฮาโลวีนเนาะส่วนลอยกระทงก็ประมาณปลายเกือบปลายพฤศจิกา
อืม ตอนนี้จำไม่ได้ว่าปีนี้เขาลอยยังไงเพราะว่าไม่ได้ลอยหลายปีแล้ว
จริงๆอยากไปออกพรรษาที่หนองคายอีกนะไปดูบั้งไฟพญานาค
อืม
คราวก่อนไปกับพ่อกับแม่เห็นไปนั่งอยู่ตั้งนานเห็นอยู่สองลูก ไปนั่งอยู่ตั้งนานเห็นอยู่สองลูกแบบไม่ไหวแล้วอยากกลับแล้วดึกแล้วบอกแม่กลับเหอะอะไรเงี้ยดึกแล้วง่วงนอน
ไปดู
ฮะ ไม่อย่างใครอู้ก็เปิดกับมาหนังอู้นี่ปีโอด แล่มมาเป็นกำเป็นกำนี่
โหอย่าส่งเสียงมากเดี๋ยวเสียงแหบ
ต้องเก็บเสียงไว้นะฮะ
ใช่เดี๋ยวไปประกวดร้องเพลง
ประกวดร้องเพลงนะคะเดี๋ยวทุบเป็นคนร้องเพลงแล้วก็ให้พี่โอ๊ตพี่ปลิวแล้วก็นุกนะคะเป็นหางเครื่องนะคะ
<laughs>
<laughs> ดีไหม
เออ
เดี๋ยวทีมแอดมินจะเป็นสปอนเซอร์เรื่องชุดให้นะ
เดี๋ยวให้เป็นหางเครื่องนะคะ
ฮะ
ใส่กระโปรงเจ็ดสี
เจ็ด
กระโปรงสีรุ้ง แล้วก็ให้ทูร้องเพลง
เพลงอะไรก่อน
ไม่รู้เมื่อกี้จัดมาให้หนึ่งชุดนะคะ
ไม่ต้องมีเวทีใช่ไหม
ไม่ต้องมีเวที
ใช้ตีกะละมัง <laughs> ไม่ใช่
กะละมังก็ไม่ตี
เต้นดีๆนะพี่โอ๊ต
เออ อู้ไปอู้มาเดี๋ยวจะเอาคลิปของเขาแล้วนะ <laughs> ฟื้นขึ้นมา
เต้นบดีตดเวทีเบลมาได้เด้อ <laughs> เต้นดีๆนะเต้นบดีตดเวทีเบลที่มาได้นะ
อืม เวทีทำไม